สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสวนถาดนะคะ สวนถาดนี้จัดมาแล้วประมาณ หก เดือนนะคะ รากเกาะดินดีแล้วนะคะ มาแนะนำให้รู้จักแต่ละต้น เลยนะคะ ต้นนี้ชื่อถุงทองหรือดาวล้อมเดือนนะคะอันนี้เป็นเหมือนดาวล้อมเดือนนะคะ ต้นนี้คือ นางฟ้า น้ำแดงนะคะ ต่อมาอิชินอฟ โฮมา ฮาโม ฮาโมโตะนะคะ ต่อมาก็ เมโลหนามน้อย กล้วยหอม เมโลหนามเยอะ กุหลาบหินนะคะ ใบใบนี้กุหลาบหิน ต่อไปก็ ฮาโมโตะ อันนี้ก็ เมโลหนามน้อย ม้าลายนะคะ ยิมโนดอกสีต่างๆนะคะ อันนี้ยิมโน ยิมโน ยิมโน นี่ก็หางจระเข้ กุหลาบหิน ทุเรียน นะคะ ตุ๊กตาผมทอง แมงปอ กุหลาบหินนะคะ อันนี้มะพร้าวทะเลทราย อันนี้จำชื่อไม่ได้ ดอกสีส้ม อ๋อ เรียกว่า หนามตะขอนะคะ เอามือจับปุ๊บติดหนึบ นะคะ ต่อไปมาชมสวนถาด อีกนะคะ อันนี้ก็สวนถาดเก๋งจีนนะคะ ต้นธูป มิกกี้เมาส์ นาค นะคะ อันนี้รู้จักแล้ว อะไรเอ่ย ดาวล้อมเดือน ตุ๊กตาผมทองนะคะ ต่อมาสวนถาดนี้ไม่สวย ทุเรียน มิกกี้เมาส์ นาค มิกกี้เมาส์ทองนะคะ น้ำ อันนี้เรียกว่าน้ำแดงนะคะ ต่อมาอีกสวนถาดหนึ่ง อันนี้เอาพันธุ์ที่ยังไม่เคยเอ่ยนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง เข็มเงิน หรือเงินนะคะ ตุ๊กตาญี่ปุ่น นี่กุหลาบหิน อันนี้ ม้าเขียว ม้าเขียวนะคะ อันนี้ คริสต์มาส ต้นนี้จะโตแล้วเหมือนพุ่มคริสต์มาสนะคะ ตุ๊กตาผมทองนะคะ ที่มีเม็ดพริกนี่ อันนี้มิกกี้เมาส์เขียว ด้านหลัง ด้านหลังเป็นเก๋งจีนนะคะ เก๋งจีนดอกเป็นแฉกสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงเลือดหมูนะคะ อันนี้ก็บอลลูน ตัวนี้ชื่อบอลลูนนะคะ นี่ก็เก๋งจีนเล็กนะคะ ต้นนี้ก็นิ้ว นิ้วนาค นิ้วนาค นี่ตุ๊กตา ตุ๊กตา เอ่อ อันนี้มิกกี้เมาส์นาค อันนี้นิ้วนาคนะคะ คนละพันกัน ต่อไปกลับไปดูสวนถาด อีกสองสวนนะคะ อันนี้เป็นสวนกระถางแตกนะคะ มีต้นที่ยังไม่เคยแนะนำก็คือ อะไรเอ่ย อันนี้ นี่เรียกอะไรคะ กล้วยหอมดอกจะสีเหลืองนะคะ แล้วก็ ตุ๊กตาไม้ อันนี้นะคะ ตุ๊กตาไม้ นอกนั้นก็ อันนี้กีบลำดวนนะคะ กีบลำดวน นี่ก็กุหลาบหินชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถุงทองยิมโนนะคะ ต่อไปถาดสุดท้ายค่ะ มาชมกัน น่ารักไหมคะ ชิสุ ตุ๊กตาไทย อาถาดนี้เพิ่งจัดเสร็จค่ะ คุณครูสั่งมานะคะ คุณครูเพื่อนลูกสาวสั่งมา อันนี้ก็รู้จักทุกต้นแล้วนะคะ แต่ยิมโนจะมีออกดอกตูมๆนะคะ ยิมโนนี้จะสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้จะสีขาว จะบานสามวันค่ะ จะได้ชมมัน จะได้ชมเขาถึงสามวัน บานแล้วหุบ บานแล้วหุบ จะบานตั้งแต่เที่ยงถึงช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงเช้าก็จะตูมๆอย่างนี้แหละค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อ่า โอเค ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ